ครับ ข้อ สาม นะครับ ณ ความดันตำแหน่งหนึ่งใต้ทะเลพี่ก็กำหนดให้เป็นจุดนี้แล้วกันนะครับ เป็นจุด x นะครับ ตำแหน่งนี้ วัดความดันได้สี่เท่าของความดันที่ผิวน้ำ บริเวณนั้นมีความลึกเท่าไหร่ โจทย์ต้องการหา h นั่นเองก็คือตัวนี้ ก่อนอื่นแล้วก็มาทำความเข้าใจกันนะครับ ว่าคำว่าความดันที่ผิวน้ำก็คือ P A นั่นเองหรือ P air หรือความดันบรรยากาศนั่นเองนะครับผม ณ ความดันตำแหน่งหนึ่งก็คือตำแหน่ง x เนี่ย วัดความดันได้เป็นสี่เท่าของ P A แสดงว่าตรงจุด x เนี่ยมีความดันอะไรกดอยู่บ้าง ความดันแรกครับก็คือ P A แน่นอน อ่า ความดันความดันที่สองนะครับก็คือความดันที่เกิดจาก rho G S หรือความดันเกจนั่นเอง ดังนั้นแสดงว่าจุด x เนี่ยเป็น P absolute ครับ ซึ่ง P ab เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ วัดความดันได้สี่เท่าของความดันที่ผิวน้ำ แสดงว่ามีค่าเท่ากับ สี่ พี เอ ถูกปะครับ อ่า โอเคนะ เราแต่ว่าโจทย์ต้องการ โจทย์ไม่ได้ต้องการหาความดันสัมบูรณ์ แต่โจทย์ต้องการหา h ดังนั้น พี เอ บี เนี่ยจะแตกเป็นอีกสูตรหนึ่งได้คือ พี จี บวก พี เอ ถูกปะครับ เท่ากับ สี่ พี เอ อ่า ตามทันปะครับ แล้วเราก็ยังไม่เจอตัว h แต่ว่า พี จี เนี่ยหรือความดันเกจเนี่ยมันซ่อนสูตรสูตรหนึ่งเอาไว้ ซึ่งซ่อนตัว h เอาไว้ก็นั่นก็คือ rho จี เอส นั่นเองนะครับผม แล้ว พี เอ ตัวเนี้ยพี่ก็ย้ายไปฝั่งนี้ อ่า เพื่อให้มันลบกัน ย้ายจากบวกก็ย้ายมาก็กลายเป็นลบ ก็จะเลยมันก็เลยเหลือเท่ากับ สาม พี เอ นั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ ดังนั้น h ตัวเดียวก็จะเหลือเท่ากับ สาม พี เอ ย้าย rho กับ G มาหารก็จะหารด้วย rho G นั่นเองนะครับ ก็จบแล้วนะครับ แทนสูตรแทนค่าลงไปนะครับ เท่ากับ สาม คูณกับ พี เอ จำได้ยัง หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสาม คูณ สิบกำลังห้านะครับ หารด้วยโล โลในที่นี้มันเป็นทะเลก็คือโลน้ำนั่นเองก็คือ สิบกำลังสาม แล้วก็คูณด้วย เก้าจุดแปด นะครับ จบแล้วนะครับ ก็ถ้าค่อยๆคิดนะครับ มันก็จะได้ว่า h เท่ากับ สาม คูณ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสาม หารด้วย เก้าจุดแปด ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วก็ สิบ ยกกำลังสาม กับ สิบ ยกกำลังห้า ใช่ไหมครับ สิบ ยกกำลังสาม ย้ายขึ้นไปก็เป็น สิบ กำลังลบสาม ซึ่ง สิบ กำลังห้า กับ สิบ กำลังลบสาม เจอกันก็จะเหลือ สิบ กำลังสอง นั่นเองนะครับ หรือ h เลยมีค่าเท่ากับ สามสิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่ง หน่วยเป็นเมตรนั่นเองนะครับ ก็เป็นคำตอบแล้วว่า ณ บริเวณนั้นเนี่ยมีความลึกเท่ากับ สามสิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่ง เมตร ก็ลึกอยู่นะ โอเคครับ